สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมา present เรื่อง การวิเคราะห์เปรียบเทียบ การคลังภาครัฐบาลทั้งภายในและภายนอกประเทศครับ การคลังภาครัฐบาล การคลังภาครัฐ หมายถึงการบริหารรายรับและรายจ่ายของรัฐบาล เพื่อการบริหารประเทศ การดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับกิจกรรม ทางการคลังและการเงินของรัฐบาล การศึกษา การคลังภาครัฐประกอบการศึกษา แนวคิด ทฤษฎี พฤติกรรม กิจกรรมดำเนินงาน ตลอดจนแนวปฏิบัติต่างๆ เกี่ยวกับการหารายได้ การใช้จ่ายสาธารณะ การภาษีอากร การก่อหนี้สาธารณะ การใช้จ่ายของรัฐบาล บทบาทของรัฐบาลในระบบเศรษฐกิจ นโยบายการเงิน และนโยบายการคลังระดับประเทศและระดับท้องถิ่น รวมทั้งการศึกษาผลกระทบจากกิจกรรมการดำเนินการต่างๆ ทางการคลังของรัฐบาล ที่มีต่อสังคมและประเทศโดยส่วนรวมครับ รายได้ของรัฐบาลหมายถึง รายได้ของรัฐบาลที่ได้จากภาษี ที่รัฐบาลจัดเก็บกำไรและรายได้จากรัฐวิสาหกิจ ค่าธรรมเนียมและรายได้อื่นๆ เช่น ค่าปรับ รายได้จากการผลิตเหรียญกษาปณ์ รายได้ของรัฐบาลสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง รายได้จากภาษีอากร ภาษีอากรเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของรัฐบาลทุกรัฐบาลในโลก ซึ่งเรายังสามารถจำแนกแหล่งรายได้จากภาษีอากรออกเป็นภาษีทางตรง และภาษีทางอ้อม หนึ่งจุดหนึ่ง รายได้จากภาษีทางตรง รัฐบาลในประเทศที่พัฒนาแล้วจะมีและมีระบบ เศรษฐกิจแบบเสรีนิยม จะมีรายได้ส่วนใหญ่มาจากภาษีทางตรง ได้แก่ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล และภาษีเงินได้ปิโตรเลียม หนึ่งจุดสอง รายได้จากภาษีทางอ้อม เป็นรายได้สำคัญของประเทศที่กำลังพัฒนา และระบบบัญชีต่างๆยังไม่สมบูรณ์ รัฐบาลจะพึ่งพารายได้จากภาษีทางอ้อมมาก ได้แก่ ภาษีการขายทั่วไป ภาษีการขายเฉพาะ ภาษีโภคภัณฑ์อื่นๆ ภาษีศุลกากรครับ
สอง รายได้ที่ไม่ใช่ภาษีอากร เป็นรายได้ที่ได้มาจากแหล่งอื่นๆ นอกเหนือจากภาษีอากร สามารถจำแนกได้ตามแหล่งที่มาดังนี้ หนึ่ง รายได้จากเงินอุดหนุนและการให้ เป็นรายได้จากการบริจาคจากเอกชน องค์กรต่างๆ หรือรัฐต่างประเทศ เช่น การให้ความช่วยเหลือของรัฐบาลจีนแก่ไทยเป็นต้นครับ สอง รายได้จากการขายสิ่งของและบริการ เป็นรายได้ที่เกิดจากการขายสินค้าและบริการของรัฐบาล ได้แก่ การขายหลักทรัพย์และทรัพย์สิน การขายบริการและค่าธรรมเนียมเป็นต้นครับ สาม รายได้จากการประกอบการของรัฐวิสาหกิจ เป็นรายได้ที่เกิดจากการลงทุนของรัฐบาลในรัฐวิสาหกิจหรือบริษัทต่างๆ เพื่อผลิตสินค้าและบริการ จำหน่ายให้แก่ประชาชนและหน่วยงานของรัฐบาลเอง เมื่อมีกำไรก็จะนำรายได้ส่วนนั้นส่งเข้าคลัง และถือเป็นรายได้ทางหนึ่งของรัฐบาลครับ สี่ รายได้อื่นๆ เป็นรายได้นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้ว เช่น รายได้จากค่าปรับ เงินรับคืน การผลิตเหรียญกษาปณ์ และดอกเบี้ยเงินกู้เป็นต้นครับ หัวข้อต่อมาคือรายจ่ายของรัฐบาล หมายถึงรายจ่ายที่รัฐบาลได้ใช้จ่ายไปเพื่อการบริหารงานอันเป็นภาระหน้าที่ของรัฐโดยทั่วไปและเพื่อให้มีสินค้าและบริการอันเป็นประโยชน์กับประชาชนในประเทศ รายจ่ายของรัฐบาลสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทครับ
หนึ่ง รายจ่ายประจำ ประกอบไปด้วย หนึ่ง เงินเดือนสวัสดิการของข้าราชของข้าราชการประจำ ข้าราชการเมืองและลูกจ้างรัฐ สอง อื่น ๆ เช่น ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าบริการต่าง ๆ ของทางราชการ ข้อสอง รายจ่ายเพื่อการลงทุนใช้พัฒนาประเทศ เช่น การสร้างสะพาน ถนน โรงพยาบาล โครงสร้างต่าง ๆ ตามนโยบายรัฐบาล การลงทุนของรัฐที่เรียกว่ารัฐพาณิชย์ต่าง ๆ เช่น รัฐวิสาหกิจ สาม รายจ่ายในการชำระคืนเงินกู้ เช่น ในกรณีที่มีพันธะในการชำระหนี้จากการกู้ยืม ซื้อพันธบัตรรัฐบาลคืนจากประชาชน คืนคงคลัง ต่อไปหนี้สาธารณะ หมายถึง หนี้ที่กระทรวงการคลัง หน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจกู้ หรือหนี้ที่กระทรวงการคลังค้ำประกัน แต่ว่าไม่รวมถึงหนี้ของรัฐวิสาหกิจที่ทำธุรกิจให้กู้ยืม โดยที่กระทรวงการคลังไม่ได้ค้ำประกัน หนี้สาธารณะมีความสำคัญต่อประชาชน เนื่องจากประชาชนต้องเสียภาษีเพื่อให้รัฐบาลนำเงินไปใช้จ่ายหนี้ที่กู้ยืมเพื่อการพัฒนาประเทศ เช่น การลงทุนสร้างถนน พัฒนาไฟฟ้า การประปา หรือการสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤต เช่น การออกพระราชกำหนดกู้เงินวงเงิน หนึ่งล้านล้านบาท เพื่อเยียวยาประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หากหนี้สาธารณะเพิ่มสูงขึ้นจนทะลุเพดานที่กำหนด ความมั่นคงของการเงินประเทศอาจสั่นคลอนและส่งผลกระทบต่อประชาชนด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
งบประมาณแผ่นดิน หมายถึง แผนเกี่ยวกับการใช้จ่ายของรัฐบาล และการจัดหารายรับให้เพียงพอกับการใช้จ่ายในรอบระยะเวลาหนึ่ง โดยปกติมีระยะเวลาหนึ่งปี การจัดทำงบประมาณแผ่นดินเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้รัฐบาลมีการวางแผนที่จะดำเนินการไว้ล่วงหน้า และรายจ่ายของรัฐบาลเป็นส่วนประกอบของอุปสงค์รวม การวางแผนการใช้จ่ายและการหารายรับจะทำให้สามารถคาดคะเนสภาพเศรษฐกิจในปีต่อไปได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้รัฐบาลบริหารการคลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในขอบเขตของงบประมาณที่จัดทำขึ้น โดยงบประมาณแผ่นดินสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ หนึ่ง งบประมาณสมดุล คืองบประมาณที่รายได้ของรัฐบาลรวมกันแล้วเท่ากับรายจ่ายของรัฐบาลพอดี ดังนั้นรัฐบาลไม่จำเป็นต้องกู้เงินมาใช้จ่ายหรือนำเงินคงคลังออกมาใช้ และ สอง งบประมาณไม่สมดุล คืองบประมาณที่รายได้ของรัฐบาลไม่เท่ากับรายจ่ายของรัฐบาล หากรายได้ของรัฐบาลสูงกว่ารายจ่ายจะเรียกว่างบประมาณเกินดุล แต่ถ้ารายได้ของรัฐบาลต่ำกว่ารายจ่าย จะเรียกว่างบประมาณขาดดุล ครับ
สรุปการวิเคราะห์เปรียบเทียบสี่ด้านนะครับ ด้านที่หนึ่งครับ การวิเคราะห์ด้านรายได้ของรัฐบาลนะครับ ในส่วนของประเทศไทยครับ รายได้ที่ไม่ใช่ภาษี ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะครับ ประกอบด้วยรายได้จากงบประมาณ เป็นงบประมาณบุคคล งบอุดหนุน งบดำเนินงาน งบลงทุน และงบกลางนะครับ แล้วก็รายได้จากเงินกู้และรายได้อื่นจากรัฐบาล แล้วก็รายได้จากการขายสินค้าและบริการ รายได้จากการอุดหนุนและบริจาค แล้วก็รายได้อื่นๆ เช่น รายได้ดอกเบี้ยเงินฝากจากสถาบันการเงิน รายได้ดอกเบี้ยรับคืนรายได้เงินนอก แล้วก็มีงบประมาณกำไรจากการประเมินงานและคือขายเงินลงทุนครับ แล้วก็มีรายได้แผ่นดินภาษี เป็นจำนวน สองล้านเจ็ดแสนสองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ประกอบด้วยรายได้แผ่นดินที่จัดเก็บ รายได้ภาษีทางอ้อม แล้วก็รายได้ภาษีอื่นนะครับ ในส่วนของประเทศแคนาดา มีรายได้ สามร้อยสามสิบสี่ พันล้านนะครับ ประกอบด้วยรายได้จากภาษีเงินได้ รายได้ภาษีอากรอื่นๆ รายได้จากการขายและบริการ รายได้เบี้ยประกันจากการจ้างงาน รายได้ค่าน้ำมัน และก็รายได้อื่นครับ
ต่อไปนะครับก็คือรายได้ของออสเตรเลียครับ โดยรายได้ของออสเตรเลียนั้นก็คือ ห้าแสนสามร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์ครับ ประกอบไปด้วย รายได้จากการขายบริการ รายได้จากภาษีเงินได้ รายได้ดอกเบี้ย รายได้เงินปันผล รายได้จากเจ้าหน้าที่รัฐ และก็รายได้อื่นครับ ต่อมานะครับก็คือการวิเคราะห์ด้านรายจ่ายของรัฐบาลครับ โดยจะเริ่มจากของประเทศไทยนะครับ มีค่าใช้จ่าย ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสอง ล้าน เจ็ด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบแปดจุดสี่เก้า ล้านบาทครับ โดยจะประกอบไปด้วย ค่าใช้จ่ายบุคลากร ค่าบำเหน็จบำนาญ ค่าตอบแทน ค่าใช้สอย ค่าวัสดุ ค่าสาธารณูปโภค ค่าเสื่อมราคาและค่าจัดจำหน่าย ค่าจ่ายอุดหนุนและค่าบริจาค แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นครับ
ในส่วนของแคนาดานะครับ ค่าใช้จ่าย สามร้อยสามสิบแปดจุดห้า billion ดอลลาร์นะครับ ประกอบไปด้วยเงินโอนค่าใช้จ่ายผู้สูงอายุ โอนเงินสำคัญไปยังรัฐบาลระดับอื่นๆ ค่าประกันการจ้างงาน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับประโยชน์ของเด็กๆ ผลประโยชน์การตอบสนองเหตุฉุกเฉินของแคนาดา เงินคืนค่าน้ำมัน การโอนเงินอื่นๆ การโอนเงินทั้งหมด ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ไม่รวมผลขาดทุนจากการประมาณการตามหลักคณิตศาสตร์ประกันสุทธิ ในส่วนของออสเตรเลียนะครับ ค่าใช้จ่าย ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน ห้าร้อยหกสิบสาม million ดอลลาร์ ประกอบไปด้วย เงินเดือนและค่าแรง เงินอุดหนุน ดอกเบี้ย มรดกและทรัพย์สินทางวัฒนธรรม การชำระเงินให้กับองค์กรในเครื่องจักรภพ ค่ารักษาพยาบาล หลักทรัพย์รัฐบาล สินเชื่อจากผู้ขาย กองทุนแลกเปลี่ยนเงิน ค่าสิ่งปลูกสร้าง ค่าคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานอื่น ๆ ครับ
การวิเคราะห์ด้านหนี้สาธารณะ ประเทศไทย หนี้สาธารณะของประเทศปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ของ จี ดี พี ประกอบด้วยหนี้รัฐบาล หนี้ที่รัฐบาลกู้โดยตรงทั้งในประเทศและนอกประเทศ เงินกู้ให้กู้ต่อ เงินกู้เพื่อใช้ในโครงการต่างๆของรัฐบาล หนี้ที่รัฐบาลกู้เพื่อชดใช้ความเสียหายให้แก่กองทุนเพื่อการฟื้นฟู หนี้เงินกู้ล่วงหน้าเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ หนี้เงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ หนี้เงินกู้เพื่อฟื้นฟูและเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ หนี้รัฐวิสาหกิจคือหนี้ที่รัฐบาลค้ำประกัน หนี้ที่รัฐบาลไม่ค้ำประกัน แคนาดา หนี้สาธารณะของประเทศ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดแปด ของ จี ดี พี เนื่องจากการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของแคนาดาและทั่วโลก จึงมีการตอบสนองของรัฐบาลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ด้วยการกู้เงินอย่างรวดเร็ว ซึ่งช่วยเพิ่มรายได้ของครัวเรือน สนับสนุนค่าแรง และให้เครดิตราคาถูกแก่ครัวเรือนธุรกิจและรัฐบาล ออสเตรเลีย หนี้สาธารณะของประเทศ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดแปด ของ จี ดี พี การกู้เงินเป็นสิ่งจำเป็นในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำ เพื่อสนับสนุนรายได้ของครัวเรือนและธุรกิจอย่างเป็นทางการ รัฐบาลของออสเตรเลียกำลังระดมทุนเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินด้วยเงินจากการขายพันธบัตร
การวิเคราะห์ด้านงบประมาณแผ่นดินนะครับ ประเทศไทย งบประมาณแผ่นดิน นโยบายงบประมาณแบบขาดดุล โดยมีงบประมาณการจ่าย สามล้านสองแสนล้านบาท งบประมาณการรายได้ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันล้านบาท มีการขาดดุล สี่แสนหกหมื่นเก้าพันล้านบาท จำเป็นต้องนำรายรับจากจากเงินกู้หรือเงินคงคลังมาชดเชยการขาดดุล แคนาดานโยบายการนโยบายงบประมาณแบบเกินดุล โดยมีงบประมาณรายจ่าย สามร้อยสิบจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ งบประมาณการรายได้ สามร้อยสิบสามจุดหก พันล้านดอลลาร์ มีการเกินดุล สองจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ทำให้มีเงินเหลือเข้าเป็นเงินคงคลังเพิ่มขึ้น ออสเตรเลีย นโยบายงบประมาณแบบขาดดุล โดยมีงบประมาณการรายจ่าย สี่ร้อยแปดสิบสี่จุดหก พันล้านดอลลาร์ งบประมาณการรายได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ มีการขาดดุล สิบจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ทำให้มีเงินคงเหลือเข้าเป็นเงินคงคลังเพิ่มขึ้นครับ
ความคิดเห็น หนึ่ง การวิเคราะห์ด้านรายได้ของรัฐบาล ประเทศออสเตรเลียมีรายได้มากที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศไทยและประเทศแคนาดา แสดงให้เห็นว่ามีความสามารถในการสร้างรายได้เหนือกว่าสองประเทศข้างต้น สอง การวิเคราะห์ด้านรายจ่ายของรัฐบาล ประเทศออสเตรเลียมีรายจ่ายมากที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศไทยและประเทศแคนาดา แสดงให้เห็นว่าประเทศออสเตรเลียมีค่าใช้จ่ายในการบริหารประเทศมากกว่าสองประเทศข้างต้น สาม การวิเคราะห์ด้านหนี้สาธารณะ ประเทศแคนาดามีจำนวนตัวเลขหนี้สาธารณะมากที่สุด แต่ว่าจำนวนสัดส่วนหนี้สาธารณะเมื่อเทียบกับ จี ดี พี น้อยที่สุด เมื่อเทียบกับประเทศไทยและประเทศออสเตรเลีย แสดงให้เห็นว่าประเทศแคนาดามีหนี้สาธารณะที่อยู่ในระดับที่ดีกว่าสองประเทศข้างต้น สี่ การวิเคราะห์ด้านงบประมาณแผ่นดิน ประเทศไทยและประเทศออสเตรเลียมีนโยบายงบประมาณแบบขาดดุล แต่มีเพียงประเทศแคนาดาที่มีงบประมาณเกินดุล แสดงให้เห็นว่าประเทศแคนาดามีการวางแผนจัดสรรงบประมาณที่ดีกว่าสองประเทศข้างต้น